59 ปีเนาะช่อง 7 HD อ่ะพี่พลอยเป็นไงบ้างคะเราอยู่มา
ค่ะ เข้าปีที่9แล้วค่ะกำลังจะเข้าปีที่9เช่นกันประมาณนี้8-9ปีก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากแล้วเราก็มีโอกาสได้ร่วมมาทำบุญกับที่ช่องทุกปีเลยก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวแต่ว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือความอบอุ่นของที่นี่
จ้า เออเป็นไงบ้าง เออ เนาะ
ก็คือเหมือนนานๆทีได้มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมาท์มอยกันตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
แต่ผลงานพิ้งค์พลอยเราก็มีให้เห็นกันตลอดกับช่อง7เนาะ
ใช่
ค่ะ
ต่อเรื่องต่อเรื่องล่าสุดก็มี
ก็เรื่อยๆเลยใช่ใช่ค่ะอย่างล่าสุดก็ที่เพิ่งจบไปก็มีเมืองแก้วค่ะใช่
เออ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกับพี่มิกอีก
ใช่ค่ะก็จะมีเรื่องแผนรักฉบับร้ายค่ะออนวันที่ 1นี้แล้วก็มีนี่ละครเล่นกับ
จ้ะ
ด้วยกัน
น้องด้วยกุหลาบเลี้ยนไ
กุหลาบเล่น
กุหลาบ
ฟ
ไฟ
เล่นไฟเนอะบทบาทเป็นยังไงอะคะกุหลาบเล่นไฟ
ยังไงคะ ใครเป็นกุหลาบ
เป็นไงเป็นนี่ให้ถ่ายเออ
ก็เป็นเพื่อนรักกันจริงๆมีพี่จีนอีกคนนึงเนาะก็เป็นสามคนเพื่อนรักกันแต่ว่าหลักๆเราสองคนเนาะที่จะเป็นแบบว่าฝ่ายทะเลาะกันอะไรเงี้ยจริงๆก็เรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรค่ะแย่งผู้ชาย
อืม
ก็คือแย่งคนรักกันอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนรักที่แบบ
<laughs> ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าแบบเหมือนยิ่งรักกันมากก็ยิ่งเกลียดกันมากอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ดูความแบบเชื่อดเฉือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
พิงกี้เรื่องนี้เล่นร้ายครั้งแรกด้วยเนาะ
เล่นไลน์ครั้งแรกเลย
พิงพลอย
ไอพี่พลอยพี่
ค่ะใช่ <laughs> ได้พิงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เออพิงพลอยลูกสาวคือเรื่องนี้ร้ายสุดติ่งกระดิ่งแมวเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ร้ายร้ายมากใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบว่าเป็นร้ายเต็มตัวเลยพลิกบทบาทด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยในเรื่องนี้กุหลาบเล่นไฟแล้วก็เป็น character ที่ สำหรับหนูก็ว่าเล่นยากนะเพราะว่ามันมีหลายอารมณ์มากค่ะมันไม่ได้แบบแค่ร้ายอย่างเดียวมันมีเหตุผลที่แบบว่าเขาจะต้องร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ
อืม อืม
ใช
น้อง
เออปะทะคารมกันยังไงมันต้องมีอะไรไหม
่
feeling มุม
จริงๆเหมือนเอาชีวิตจริงลงไปอยู่ในนั้นเลย
ไว้ เอา
หมายถึงชี
คืออะไร
<laughs>
วิตจริงของความสนิทกันใช่ค่ะคืออย่างในเรื่องเนี่ยด้วยความที่เขาปูพื้นมาก่อนว่าเราทั้งสองคนรักกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นเหมือนชีวิตจริงของเราแล้วเราก็เอาตรงนั้นอ่ะดึงมาใช้มันก็มีพวกจุดแบบว่าฉากดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
เออ
ใช่
ก็คือเล่นแล้วอินเลย
เล่นกับ
ใช
อินมากใช่ค่ะ
่ น้องก็เก่งมากค่ะเรื่องนี้ใช่
ว้ายพี่ก็เก่งเหมือนกันแบบช่วยกันเพราะว่าเขาจริงๆพี่เขาคอยช่วย
<laughs>
support หนูตลอด
ครับ
อย่างพวกซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่คอยแบบ คอยหนุนหนูตลอดให้ออกมาแบบได้ไวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนเรามองตากันเราก็รู้แล้ว
เออ
ก็รู้เลยว่า
ว่าใช่รู้สึกถึงกันเลย
ใช่
นอกจากซีนอารมณ์ดราม่าหนักๆแล้วเรายังมีมุมอื่นหรืออะไร part อื่นได้เห็นไหมสำหรับ
ก็มี part น่ารักน่ารักเนาะ
อ๋อใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็จะมีแบบใน
ใช่ค่ะ
part ของคู่พระนางของเขาเขาเล่นกับพี่ธันวา
อ่า
ใช่
ส่วนเราเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเป็นคนไม่ดีไปละ
<laughs> ก็มี เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพลิกเดี๋ยวมีพลิก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เออเล่นอะไร
ก็คือเล่นเรื่องนี้ทำให้สนิทกันเนอะใช่ไหม
สนิทกันเนาะ
ใช่คือจริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะ
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันก่อนอยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็คุยกันนะคะว่าแบบเราจะมีโอกาสได้แบบว่ามาถ่ายละครด้วยกันไหมเพราะว่าน้องก็เป็นนางเอกใช่ไหมคะเราก็แบบว่าเออใช่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสได้แบบมาเล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เคยบอกช่องน้องว่าอยากเล่นด้วยกัน
ใช่ พี่ก็เป็นนางเอกใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ได้โอกาสมาเล่นด้วยกันเรื่องนี้ค่ะ
พูดตลอดพูดแบบว่ากระซิบตลอด แบบเมื่อไหร่จะได้เล่นด้วยกันเมื่อไหร่จะได้พอหนูรู้ว่าเป็นพี่พิ้งค์พลอยหนูกรี๊ดเลยแล้วหนูก็แบบโทรหาเขาว่าแบบฮะ
ใช่ โทรมาเลย
เล่นกันเลย
เกิดอะไรขึ้นทำไมแบบอะไรอย่างงี้
ได้เล่นสมใจเลย
ใช่ได้เล่นสมใจ
ใช่ดีใจมากค่ะ
เออแล้วอย่างนี้พอได้เล่นการเคมีแบบความจงความจิ้นเนาะเดี๋ยวนี้ยูริหรืออะไรเงี้ยมันมานะเธอ
อ่ะเอ้ยไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยว
ไม่พี่พลอย
ยังไงจิ้
ในกุหลาบ
ก็บอก
นสี
เล่นไฟ
ตลอดอยากเล่นกับปูเป้
อ่า
เออยังไงจิ้นสี
อาจจะเป็นแบบว่าพี่สาวใจร้ายกับน้องสาวใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าสุดท้าย moment มันอาจจะจิ้นได้ทุกนี้นะ
เออไม่แน่
ใช่
ห้ามพิง
จริงๆมัน
อันเนี้ยก็เจ๋งอันเนี้ยก็คิดว่า
พลอย
มันก็มีเคมีแหละค่ะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปลองดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมีหลายมิติมากแล้วก็ด้วยความตัวละครมันสนิทกันนะเนาะมัน
เออ
ใช่
ก็จะมีความแบบธรรมชาติอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
เออ กับ feedback ถ้ามันแบบคนจับจิ้นอินอะไรเงี้ยเรามองภาพนี้ไว้บ้างเออ่
อ่าก็ไม่แน่ใช
ยูริกำลังแบบมาซีรีส์
ยินดีค่ะยินดี
อืมใช่
ไหนจิ้นซี
จินสี
จิ้นซี
จีซี
เอาหัวชนกัน
ไม่กล้าทำไม่กล้าทำ
เจอกันเหรอแก้มเหรอนี่ไง
เนี่ยเหรออย่างนี้ได้ปะ
เออก็จิ้นเออได้
เอ
เออ
เออ
อ
เออเขินไหมเวลา
ก็มีคุยกับน้องอยู่เหมือนกันนะคะว่าแบบว่าถ้าเราเล่นด้วยกันแล้วแบบจะเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หนูเขินหนูบอกกันแล้วหนูเขิน
<laughs> แต่ก็อยากลองค่ะถ้ามีโอกาสแบบก็อยากเล่นกับน้อง
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็มัน
เออ
มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
มัน
ยูริสักเรื่อง
เขินแบบนึกภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเนาะใช่ไหมคะใช่
อ่าใช่ อืมเอ้ยทำไม
ใช่แล้วสบาย
<laughs> ขอให้มีโอกาสเข้ามาค่ะใช
ใช่ใช่
่
กับเบอร์กับอะไรอีกแล้ว
ใช่เยอะเยอะเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องเลยที่ออนอยู่ในตอนนี้ก็
สักเรื่องก็สักเรื่องยูริ
ฝากเรา ฝากเราทั้งสองคนด้วยเผื่อแบบว่าใครเห็นเคมีอะไรอย่างงี้ก็ฝากเราแล้วก็น้องยูน้องน้อง
เออค่ะ น้องปูเป้
น้องเป้เมื่อกี้จะพูดน้องยูริ
เป้น้องเป้
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
ชิดกันหน่อย
นี่เขาจะเสิร์ฟ moment จิ้นฟินอ่ะให้ฝากเนาะ
อยากเล่นกันมากๆเลย
อยากเล่นกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทาย
อืม
ใช่ท้าทายนะเธอ
มากๆเลยใช่แล้วก็เราก็อย่างที่บอกยังนึกภาพไม่ออกว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสเนาะเราก็สองคนก็จะคงทำการบ้านกันหนักมากๆเลยแหละใช่
อืม ใช่ ถ้าจิ้นดังอะเธอไปแบบระดับ go inter เลยนะ
โอ้สาธุค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีติดต่อมาเลยสาธุ
สาธุนะลูกสาวพิ้งค์พลอยนะขอให้ไปแบบนั้นนะ
รอรับโทรศัพท์
เออให้ไปญี่ปุ่นประเทศแรกเลย
อุ้ย
<laughs> ไปญี่ปุ่น
คิดว่าจะเขินกันไหมคะเล่นกัน
ว่าจะเกิด
จิ้นกันหนักอะไรอย่างเงี้ย
ต้องลองได้เล่นกันดูก่อน่ใช่เพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันมากมันก็จะแบบว่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อยใช่
ใช
อืม แค่นี้ก็เขินแล้วอ่ะ
อยากดูแล้วสิคุณแม่
เมื่อเจอสัมภาษณ์เออเออ อยากมีแล้วอ่ะอ่ะให้ฝากเนาะกับผลงานของ
อืม
มาเราครับ
ค่ะก็ อย่างแรกนะคะก็ฝากผลงานเราทั้งสองคนนะคะในกุหลาบเล่นไฟนะคะก็ยังมีพี่ธันวานะคะแล้วก็มีพี่จีนนะคะแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ของปูเป้นะคะยังมีอีกเรื่องนึงที่รอ on air นะคะก็คือดุจจันทร์ด้านเมฆค่ะอันนี้ปูเป้เล่นกับพี่หลุยค่ะ
จ้ะ อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็พูดภาษาอีสานด้วยในเรื่องใช่
โอ้ถนัดเลย
โอ้พูดอีสานด้วยนะพลอย
ใช่ค่ะ
ถนัดเลย
เป็นอีสานตกโคราช
<laughs> ในเรื่องนี้เนาะ
น้องพิงพลอยลูกสาวลูก
ใช่ดีครับ
อ๋อโอเคค่ะก็ของพี่พลอยก็เร็วๆนี้ค่ะ1 ธันวาเนาะแผนรักฉบับร้ายค่ะแล้วก็อย่างที่บอกฝากรอดูกุหลาบเล่นไฟของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
แล้วก็อยากเล่นแต่ฝึกด้วยกันนะ
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากย้ำอีกทีนะคะฝากคู่เราด้วยค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดี
ฝากนะคะ
เห็นความน่ารักของเราสองคนค่ะ
ได้หนูเล่นได้ หนูเล่นได้หนูไม่เขินหรอก
<laughs> ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
ับ
ค่ะนี่เขาดูชอบนะเนี่ย <laughs> เขาชอบ
ไหนแม่มาด้วย ชงเก่งมากเลยอ่ะสาวยูริอ่ะ
อ่า เอากล้องกลางค่ะ
ต้องกลางได้เลย
อยากให้ได้เล่นด้วยกันนะเอาจับแก้มก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
เอาสองแก้มใครแก้มมัน
เออ ได้เลย
โอเค
พิ้งค์พลอยเดี่ยว ใช่ไหมหรือใครมายูโร ฮะ
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณคร
สองั
บ
อ๋อโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ